สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา เต้ย ไตรญาเปิดดวงนะคะอ่ะของดีที่คุณบูชามีอะไรจะบอกคุณนะ ของดีที่คุณบูชาอยู่เนี่ยท่านกำลังช่วยอะไรคุณ แล้วมีอะไรที่ท่านอยากจะบอกอยากจะสื่อสารกับคุณนะคะ เช่นเดิมเป็น Random พลังงานโดยรวม ดวงโดยรวมนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นแล้วอาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงกับคุณก็ได้ หรืออาจจะตรงเป็นบางเรื่องบางเหตุการณ์ก็ได้นะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะคะ ใครที่สนใจจะตรวจดูดวงเช็คดวงส่วนตัว แอดไลน์ ID ตรงนี้มาได้เลยนะคะ ก่อนอื่นเลยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้ จะได้ไม่พลาดการรับชมรับฟังคลิป คลื่นพลังงานของความโชคดีของช่องเรานะจ๊ะ ใครถูกใจสามารถกดปุ่ม Super Thanks เป็นค่าครูเป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ได้นะคะ มาดูกันซีมาดูกันซีขออนุญาตเทวดาครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของทุกคน ขออนุญาตเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ดวงชะตาประจำตัวของทุกคนด้วยนะคะ ของดีที่คุณบูชานะท่านมีอะไรจะบอกแล้วกำลังจะช่วยเหลือคุณนะทางเรื่องอะไร พลังงานใบแรกอาจจะเป็นตัวตนเป็นพลังงานของคุณนะจ๊ะ กราบไหว้ขอแรงครูบารมีครูและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ที่อยู่ณที่นี้แผ่แรงครูบารมีครูมาถึงเซนส์สัญชาตญาณและความรู้สึกของผู้อ่านไพ่แล้วก็มาถึงพลังงานของพี่ไพ่ทุกๆใบด้วยนะคะ ทำจิตให้นิ่งทำใจให้เป็นสมาธินะ ทำจิตให้นิ่งทำใจให้เป็นสมาธิมาดูซิว่าของดีที่คุณบูชาเนี่ยนะเขากำลัง ช่วยเหลือสิ่งใดให้กับคุณ แล้วเขาอยากจะบอกอยากจะสื่ออะไรให้กับคุณ พลังงานของคุณเนี่ยถ้าพลังงานใบแรกตรงไปต่อพลังงานไม่ตรงไปต่อหรือเลื่อนผ่านก็ได้ไพ่ใบแรกเป็นไพ่10เหรียญ โอ้เป็นไพ่ดีเลยนะ ใบแรก10เหรียญบ่งบอกถึงความมั่นคงทางด้านการเงิน บ่งบอกถึงความโชคดีทางด้านการเงิน บ่งบอกถึงความมั่งคั่งความร่ำรวยทางด้านการเงิน เพราะฉะนั้นแล้วของดีที่คุณบูชาอยู่เนี่ยเป็นของดีที่อยู่ในบ้านคุณ เป็นของดีที่ติดตัวคุณ เป็นของดีที่คนในครอบครัวคุณนับถือหรือบูชาอยู่นะ มันเป็นพลังงาน10เหรียญ เป็นพลังงานของครอบครัว เป็นพลังงานของความมั่งคั่ง เป็นพลังงานของความร่ำรวย เป็นพลังงานของความอุดมสมบูรณ์นะ บ่งบอกถึงว่าเกณฑ์ดวงชะตาของคนที่ดูคลิปนี้อยู่เนี่ย เป็นแบบพลังงานของ สิ่งที่จะทำให้เขาเรียกว่า ชีวิตคุณหรือครอบครัวคุณเนี่ยเจริญรุ่งเรืองโอ้ยของดีที่คุณบูชาคุณบูชาอะไรอยู่ คุณบูชาอะไรอยู่ของดีที่คุณบูชา มาดูกันต่อสิว่าของดีที่คุณบูชาเนี่ยมีอะไร แล้วเขาอยากจะสื่ออยากจะบอกอะไรกำลังช่วยเหลือคุณทางด้านใดไพ่เดท ไพ่เดทเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น เป็นสิ่งที่มองไม่เห็นนะ คุณอาจจะบูชาบรรพบุรุษ หรืออาจจะมีเขาเรียกว่าบรรพบุรุษปู่ย่าตายาย หรือครูบาอาจารย์ที่สืบกันมารับช่วงกันมาไพ่เดทคือไพ่ของดวงวิญญาณไพ่ของบรรพบุรุษไพ่ของสิ่งที่มองไม่เห็น เนาะโอ้เขาอยู่แบบอยู่มานานแล้วเนี่ยอยู่มานานแล้วหรือว่าบางคนเนี่ยมันเป็นแบบเหมือนกับว่าติดตัวคุณมาทุกชาติทุกภพเลยก็ได้ด้วยนะอุ้ยของดีที่คุณบูชาติดตามคุณมาทุกชาติทุกภพนะบางคนก็นั่นแหละเป็นบรรพบุรุษบางคนก็เป็นครูบาอาจารย์ที่รับช่วงสืบๆกันมานะบางคนก็เป็นแบบ เขาเรียกว่าเหมือนถ้าเป็นแบบผีปู่ผีย่าผีอะไรอย่างเงี้ยเนาะผีฟ้าพญาแถนอะไรอย่างเงี้ยหรอที่แบบนั่นแหละเป็นของดีที่คุณที่ติดตัวคุณมาของดีที่คุณบูชาอยู่เขาช่วยเรื่องความมั่งคั่งความสุขความสบายช่วยเรื่องความโชคดีทางด้านการเงินนะ โอ้หนึ่งถ้วยบางคนมีการบูชาเนี่ยคุณถวายน้ำตลอดเนาะมีการขึ้นน้ำถวายน้ำถวายสิ่งที่เป็นน้ำบางคนมีการรับที่เป็นการรับขันน่ะรับขันครูการยกครูยกขันครูด้วยนะสิ่งดีเกิดขึ้นนะแล้วพลังงาน มีความรู้สึกว่าเขาติดตามคุณมานะคุณแบบติดตามคุณมาตลอดอะเนาะมันเป็นเหมือนติดตัวคุณมานะด้วยนะหรือแบบคุณอาจจะรู้ตัวก็ดีหรือไม่รู้ตัวก็ดีแต่ว่าเขาติดตัวคุณมาติดตามคุณมาตั้งแต่เกิดด้วยนะแล้วมันเหมือนว่าเขาได้คือแบบให้คุณเนี่ยมีความสุขมีชีวิตที่ได้มีความสุขเกิดขึ้นใหม่ได้เติมเต็มอะไรบางสิ่งบางอย่างให้กับคุณตลอดเวลาเลยคอยช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณตลอดนะแล้วคอยให้ชีวิตคุณเนี่ยมีข่าวดีมีเรื่องดีมีสิ่งดีเกิดขึ้นกับคุณตลอดเลยนะดูกันต่อซิว่าของดีที่คุณบูชาอีกเนี่ย นะท่านอยากจะช่วยเหลืออะไรนะอยากจะบอกกล่าวอะไรคุณอีกนะจ๊ะโอ้ไพ่ราชินีเหรียญ การเงินบางคนบูชาพระแม่ลักษมีไพ่ราชินีเหรียญขึ้นมาบางคนบูชาพระแม่ลักษมีโอ้เป็นของดีที่คุณบูชาเหมือนท่านแบบ นำพาความโชคดีทางด้านการเงินมาให้นำพาโชคลาภเงินทองมาให้นำพาความสำเร็จความมั่งคั่งความร่ำรวยความสุขความอุดมสมบูรณ์พระแม่ลักษมีก็ถือว่าเป็นเทวีแห่งธุรกิจความมั่งคั่งร่ำรวยการเงินที่ดีค้าขายดีแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องความรักด้วยนะความสมหวังด้วยความสุขด้วยโอ้ดีนะ นะความโชคดีทางด้านการเงินนะดูกันต่อซิว่าของดีที่คุณ มีอยู่เนี่ยท่านกำลังช่วยเหลืออะไรอยากจะสื่ออะไรให้กับคุณอีกไพ่สองถ้วยเห็นไหมไพ่สองถ้วยเป็นไพ่การเงินเป็นไพ่ความรักความสัมพันธ์ที่ดีเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่า ตัวคุณเนี่ยจะได้เจอสิ่งดีเจอของดีนะเจอคนที่ดีนะเห็นไหมถ้าคุณบูชาพระแม่ลักษมีเนี่ยท่านส่งมาให้คุณแน่นอนนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนรักคู่รักใครขอเรื่องคนรักคู่รักเอาไว้ก็จะได้หรือพระแม่อาจจะให้โชคเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองคุณด้วยหรือพระแม่อาจจะให้คุณเจอคนรักที่ทำให้คุณแบบสุขสบายมีความมั่งคั่งร่ำรวยด้วยหรือพระแม่อาจจะส่งคนที่ เขาเรียกว่า คนที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีเป็นคนรอบตัวที่ดีมาให้คุณด้วยนะเห็นไหมความสุขนะสองถ้วยคือความสุขคือความรักคือสิ่งที่จะเกิดขึ้น นะเป็นพลังงานที่ดีนะเป็นพลังงานที่ดีแล้วดูกันต่อสิว่าของดีที่คุณบูชาอยู่เนี่ยเขาอยากจะสื่ออะไรอยากจะบอกอะไรและกำลังช่วยเหลืออะไรคุณอีกนะจ๊ะไพ่ราชินีไม้เท้าช่วยเหลือทั้งเรื่องการงานเห็นไหมการงานความสำเร็จนะการงานชีวิตที่ประสบความสำเร็จกิจการธุรกิจที่ทำอยู่มีโอกาสเติบโตเจริญก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองแล้วท่านประทานสติปัญญานะของดีที่คุณบูชาอยู่เนี่ยเขาให้สติเขาให้ปัญญาเขาให้ความรู้ความสามารถให้ความฉลาดกับคุณด้วยเห็นไหมแล้วท่านยังมอบความแข็งแกร่งให้กับคุณไม่ว่าจะมีปัญหาจะมีอุปสรรคหรือจะมีอะไรที่เข้ามาท่านจะช่วยเหลือขจัดปัดเป่าหรือช่วยแก้ไขปัญหาหรือช่วยให้คุณเนี่ย ก้าวข้ามผ่านปัญหา นะสิ่งนั้นไปได้นะนี่คือของดีนะที่คุณบูชาแล้วมันเป็นของดีที่คอยคุ้มครองดูแลคุณด้วยนะบางคนบูชาสายพระแม่อุมาก็มีเนาะพระแม่ทุลคาก็มีพระแม่กาลีก็มีนะคะหรือบางคนนั่นแหละก็มีที่พูดไปเนาะบางคนก็เป็นสายบรรพบุรุษหรือครูบาอาจารย์ที่สืบกันมาบางคนก็มีการรับขันรับครูอะไรอย่างนี้ยกขันครูอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ มาดูกันต่อว่าของดีที่คุณบูชาอยู่นะเขาอยากจะบอกอะไรแล้วกำลังช่วยเหลืออะไรคุณอีกในช่วงนี้นะจ๊ะไพ่ The World หูไพ่ดีมากอะ มันคือความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งความร่ำรวยมันคือความสุขมันคือสิ่งที่เขาเรียกว่าคุณน่ะจะได้ทุกสิ่งอย่างนะที่คุณปรารถนาคุณจะมีครบทุกสิ่งทุกอย่างไพ่ The World นะ ชีวิตที่มีความสุขชีวิตที่มีความอุดมสมบูรณ์ชีวิตที่มีความเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขเต็มเปี่ยมไปด้วยสิ่งครบเครื่องครบครันนะโอ้ค่ะบางคนบูชาพระแม่ธรณีเห็นไหมพระแม่ไกอาบางคนบูชาอพญานาคราชเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวข้องกับน้ำก็มี นะคะของดีที่คุณบูชาอยู่มีอะไรอีกนะแล้วท่านอยากจะสื่ออะไรเนาะของดีของคุณเนี่ยนะของดีที่คุณติดตัวอยู่เนี่ย คือคุณบูชานับถืออยู่เนี่ยอยากจะสื่ออะไรและอยากจะช่วยอะไรคุณอีก ไพ่ The Sun คือ The World The Sun นะคุณมันครบเลยนะความสุขชื่อเสียงเกียรติยศความสำเร็จโชคลาภเงินทองความยิ่งใหญ่ คือสิ่งที่มันล้นเปี่ยมอะนะคุณอาจจะมีเงินมีทองมากมายก่ายกองหรืออาจจะไม่ได้มีเงินมีทองมากมายก่ายกองแต่คุณจะพออยู่พอกินคุณจะสุขสบายคุณจะครบอะครบทุกสิ่งอย่างมันคือความสุขอะ
ไม่แตกทำไมล่ะ
มันคือความสุขที่คุณจะได้รับจากสิ่งที่ท่านช่วยแล้วถามว่าท่านพอใจมากเลยนะสิ่งที่คุณปฏิบัติท่านสิ่งที่คุณบูชาสิ่งที่คุณสรรเสริญหรือกราบไหว้หรือว่าปฏิบัติต่อพระองค์ท่านต่อท่านต่อของดีที่คุณบูชาอยู่เนี่ยท่านพึงพอใจคุณอย่างมาก นะไม่มีโทษอะไรไม่มีที่แบบท่านทักท้วงอะไรเลยนะแบบดีมากไพ่ The Sun ไพ่ดีนะแสงสว่างนะต่อจากนี้ชีวิตคุณจะสว่างไสวชีวิตคุณจะมีแสงสว่างนำทางชีวิตคุณจะสดชื่นสดใสชีวิตคุณทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จเพราะท่านคอย support คอยเกื้อหนุนเนี่ยเป็นแสงสว่างด้วยนะบางคนก็เหมือนที่พูดเลยมีแบบรับขันมีครูการยกครูยกขันครูหรือว่าอะไรเกี่ยวกับครูบาอาจารย์ด้วยนะบางคนนะ หนึ่งถ้วยพลังงานของเด็กพลังงานของชีวิตใหม่พลังงานของความสมหวังพลังงานของความสุขความสดชื่นสดใสเนาะมีเด็กด้วยบางคนบูชาเกี่ยวกับเด็กบางคนที่ มีความรู้สึกว่า เขาติดตัวคุณมาเลยตั้งแต่คุณเกิดเลยอะไรอย่างนี้เป็นของดีที่ติดตัวคุณมาตั้งแต่คุณเกิดตั้งแต่คุณยังเล็กๆเลยหรือจับจองคุณมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยเลยอะไรประมาณนี้ท่านเขาอยู่กับคุณมาตั้งแต่อายุไม่เท่าไหร่เองอะไรอย่างเงี้ยนั่นคือของดีที่ติดตัวคุณมานั่นคือของดีที่คุณมีอยู่นะเขาช่วยให้ชีวิตคุณสดชื่นสดใสช่วยให้คุณสมหวังเนี่ยต่อจากนี้ที่คุณได้ดูคลิปนี้ได้ชมคลิปนี้ต่อจากนี้เป็นต้นไปอ่ะเหมือนชีวิตคุณอ่ะจะเปล่งประกายชีวิตคุณจะมีออร่าชีวิตคุณจะทำอะไรแล้วก็ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงทำอะไรก็มีความโด่งดังทำอะไรก็เหมือนกับว่าดูดีอ่ะนะดีไปหมดเลยครบทุกสิ่งอย่างอ่ะนะอ่ะมาดูหน่อยของดีที่ติดตัวคุณอยู่เขาอยากจะสื่ออะไรแล้วเขากำลังช่วยเหลืออะไรคุณอีกนะไพ่หนึ่งดาบเห็นไหม เขาช่วยให้คุณผ่านปัญหาผ่านอุปสรรค เขาช่วยแก้ไขเรื่องราวร้ายๆให้กับคุณ เขาช่วยแก้ไขสิ่งที่ไม่ดีให้กับคุณ เขาช่วยแก้ไขดวงชะตาที่ไม่ดีให้กับคุณ เขาช่วยป้องกันเคราะห์โศกโรคภัย ป้องกันดวงตก ป้องกันดวงที่แบบจะร้ายก็ร้ายไม่มาก หรือว่าจะตกก็ตกไม่มากอะเขาช่วยเหลือป้องกันคุณตลอด ปัดเป่าให้คุณตลอดเลยนะ เนี่ยความสำเร็จหกไม้เท้า ชัยชนะ ความสำเร็จ เส้นทางสู่ความสำเร็จ เส้นทางแห่งชัยชนะนะ ความสมหวังที่กำลังจะเกิดขึ้น โอ้โห ของดี คุณมีพลังแบบของดีที่ติดตัวคุณมา ของดีที่คุณบูชาอยู่ตอนเนี้ย มีพลังสูงนะ มีความศักดิ์สิทธิ์สูง บอกเลยไพ่ The World ไพ่ The Sun เนี่ยลำดับหนึ่งเลย มีความศักดิ์สิทธิ์ระดับแบบศักดิ์สิทธิ์มาก มีพลังมากนะ แล้วก็ดูต่ออีกซิ โอ้ไพ่อัศวินไม้ โอ้โห ความก้าวหน้าการเจริญรุ่งเรืองชีวิตที่ประสบความสำเร็จ นะช่วยให้ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรค ช่วยให้ผ่านพ้นความทุกข์ความยาก ช่วยให้ผ่านพ้นสิ่งร้าย ช่วยให้ผ่านพ้นอะไรที่ไม่ดีเขาช่วยหมดเลยนะ ช่วยหมดเลยแล้วเป็นพลังงานที่ดีเกิดขึ้นมามากนะ เป็นพลังงานของสิ่งที่แบบเขาชอบ เขาชอบคุณ เขาปกป้องคุณ เขาติดตัวคุณมาตั้งแต่เกิด เขาจับจองคุณมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย เห็นไหม หรือเนี่ยพลังงานเด็กเด็กขึ้นมาแบบเด่นมากอะนะ ท่านอาจจะให้เรื่องแบบลายล้อมไปด้วยความสุขความอุดมสมบูรณ์เนี่ยเห็นไหมสิ่งที่ไม่ดีปัญหาทุกโศกเคราะห์โศกโรคาพยาธิโรคภัยไข้เจ็บ หรืออุปสรรคปัญหาวิบากกรรมใดๆเนี่ยท่านบอกว่ามันสิ้นสุดแล้วมันจบสิ้นแล้ว ชีวิตของคุณต่อจากนี้ เส้นทางของคุณต่อจากนี้มันเหมือนได้เกิดใหม่ มันเหมือนได้ดำเนินเส้นทางใหม่ มันเหมือนได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่จะมีความสุข ที่จะมีแบบการเริ่มต้นที่เขาเรียกว่ามีความสุขความสบายเกิดขึ้นมาใหม่นะ นี่คือของดีที่คุณมีอยู่และติดตัวคุณมาด้วยนะเขาอยากจะสื่ออยากจะบอกและกำลังช่วยเหลือคุณอยู่ในเรื่องนี้นะคะ โอเคนะ ประมาณนี้นะ สวัสดีค่ะ